สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะพบกับช่อง Frammy Funny Channel วันนี้นะคะเฟมก็จะมารีวิวอีกแล้วนะคะ ซึ่งเมื่อคือวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 28 เนาะซึ่งเมื่อวาน วันเสาร์ที่ 27 นะคะ คือเฟมเนี่ยได้ไปดูหนังที่เซ็นทรัลบีชมานะคะ แล้วก็ดูเสร็จแล้วก็ไปกิน MK นะคะ ซึ่งเฟมเนี่ยพอกิน MK เสร็จแล้วก็ได้แวะร้านหนึ่งนะคะ เป็นร้านเหมือนของญี่ปุ่นนะพวกของเล่นแปลกๆเนี่ยทุกคนประมาณของเล่นพวกนี้นะคะ ทุกคนก็คือเขามีขายเยอะมากเลยนะคะแล้วปกติเฟมก็จะมาแวะร้านนี้เนาะเฟมก็เลยไปซื้อสิ่งของมา2สิ่งนะคะ ก็คือนี่เลยเป็น อย่างแรกเจ้าตัวนี้นะคะเป็น มัน โอ้ มันเป็นเหมือนแบบเจลลี่ที่เอาไปไว้ในน้ำแล้วมันก็จะไม่รู้อ่ะทุกคนคือตัวเนี้ยปกตินะเฟมจะเคยได้เห็นเขารีวิวมาแต่ตัวเนี้ยเฟมไม่เคยเห็นเขารีวิวมาเฟมก็เลยยังไม่รู้นะคะว่ามันคืออะไร มันเปิดเป็นแบบเจลลี่อะไรสักอย่างหนึ่งนั่นแหละวันนี้นะคะเฟมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ด้วย ตัวนี้ทุกคนอาจจะงงใช่ไหมว่ามันคืออะไรเฟมมาทุกคนจำที่เฟมกินมาม่าเผ็ดมาเลเซียได้ไหมใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะคะ ก็กดตัว i นะคะ ตัวไหนก็ได้นั่นแหละ แล้วก็เขาเนี่ยได้ทำเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบเป็นเลอะเหมือนเลแต่ว่าพอแกะออกมามันจะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งเฟรมเคยเห็นเพื่อนเฟรมขายอยู่ที่โรงเรียนเนาะแล้วเฟรมก็เลยไปขอเพื่อนกินนะคะ แล้วก็ มันก็ถือว่าเผ็ดแหละแต่มันยังไม่ค่อยเผ็ดมากเลยนะคะ ทุกคนวันนี้เฟรมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้นะคะ แต่เฟรมว่าหน้าตามัน เฟรมเคยไปดูรีวิวเจ้าตัวนี้มาแล้ว แต่ว่าหน้าตามันไม่ค่อยเหมือนกันอะอาจจะเป็น แบบอื่นหรือเปล่า ไม่รู้ค่ะทุกคนมา เราจะมารีวิวถุงอันนี้ เก็บไว้ก่อน มาอย่างแรกเฟรมขอรีวิวอันนี้ก่อนแล้วกันนะ เอาไว้ข้างล่าง นี่เฟรมจะแกะก่อน อันนี้มันเป็นเหมือน ตัวนั้นอะชื่อว่าอะไรนะทุกคนคือคนอาจจะเคยกินที่มันเป็นแบบแพ็คแบบนี้แล้วจะเป็นสีเขียวอยู่ตรงนี้นะคะทุกคนก็จำชื่อไม่ได้ น่าจะคล้ายๆกันแต่ว่าอันนี้จะเผ็ดกว่า มาแกะ อันนี้ราคา 79 บาทนะคะทุกคน ก็สามารถไปหาซื้อกันได้นะ แต่เฟรมบอกพิกัดร้านมันไม่ถูก แต่ว่ามันอยู่แถวแถว MK นะคะ ถ้าทุกคนอยากกิน MK เสร็จแล้ว เดินมาทางซ้ายมือนะคะ เดินไปเรื่อยก็จะเจอเนาะ นี่เป็นแบบนี้ แล้วก็ อุ๊ย อันนี้อะไรเนี่ย For finishing the อะไรเนี่ย scarcy spicy way with him อะไรก็ไม่รู้ค่ะทุกคน อ๋อ เฟมรู้แล้วเฟมรู้แล้ว เขาบอกว่า คุณกิน ไม่แน่ใจนะทุกคน เขาบอกว่าคุณกินทั้งหมดทั้งกระปุกเนี่ยได้กี่นาที หรือว่ากี่วินะคะ คือเขามีให้เลือกระหว่างนาทีกับวิเขาก็ถามว่าเรากินนี้หมดเท่าไหร่ ก็คือเฟมไม่แน่ใจนะ แต่เท่าที่เฟมแปลได้ก็น่าจะประมาณนั้นนะคะ แต่ว่าเฟมจะมาลองชิมกัน ว้าน่ากลัวมากเลยอ่ะ มันเป็นสีดำๆแบบนี้ค่ะทุกคน เนี่ย ค่ะจะมาลองชิมนะคะทุกคน เอาชิ้นนี้นะ อร่อย แต่ว่าเผ็ดนะคะอุ้ยทุกคนเผ็ด เผ็ดไปก่อนอุ้ยรสชาติเหมือนมาม่าเผ็ดมาเลเซียเลยแต่ว่า เผ็ดน้อยกว่า แต่ว่าก็เผ็ดนะคะทุกคนน้ำตาไหลแล้วแป๊บเดียว อุ้ย ทุกคนคือ ทุกคนน่าจะเคยกินอันนี้ที่มันแบบเป็นแบบหน้ากระปุกประมาณนี้บางครั้งก็มันจะมีอันที่ใหญ่กว่านี้แล้วมันก็จะเป็นแบบสีเขียวๆนั่นแหละแต่ถ้าทุกคนนึกภาพไม่ออกเฟยจะขึ้นภาพไว้ตรงนี้นะคะก็คือ รสชาติมันคล้ายๆกันแต่ว่า อันนี้มันแบบปกติอันนั้นมันจะเค็มใช่ไหมแต่อันนี้มันเค็มนิดนึงแล้วมันก็คือแบบเผ็ดมากเลยเผ็ดจี๊ดเลย โอ้เผ็ดทุกคน <laughs> เดี๋ยวเก็บอันนี้ไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเฟรมจะมารีวิวอีกตัวหนึ่งนะคะ นี่เลยนี่นะคะเป็น มันเหมือนเป็นเจลลี่เนี่ยทุกคนภาษาญี่ปุ่นมันอยู่ข้างหลังนี่ซึ่งถ้าเฟรมทำคือเฟรมไม่ได้ไปดูรีวิวไงประเด็นแล้วเฟรมจะทำยังไง โอเคเดี๋ยวเฟรมจะลองมั่วๆทำนะคะทำผิดตรงไหนก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะเพราะว่าเฟรมไม่ได้ไปดูรีวิวมานะคะ อันนี้นะราคา149 บาทนะคะมาแกะ นี่นะคะ ใส่ นี่พอแกะออกมาเสร็จแล้วนะคะเขาก็จะให้เป็นแบบแม่พิมพ์ตรงนี้เลยเขาน่าจะให้แกะออกได้นะเพราะเขามีรูรอยตรงนี้ให้อยู่นะคะแล้วก็ จะเป็นรูปต่างๆนะคะนี่มี รูปหัวใจรูปนู่นนี่นั่นนะคะมาแล้วก็เดี๋ยวจะมาดูเจ้าตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้มันจะเหมือนเป็นผงนะคะทุกคนสำหรับใครนะคะที่เคยเล่นแบบพวกนี้จะรู้ว่าทุกอันที่ซื้อมามันจะมีผงเล็กๆแบบนี้นะคะก็อันนี้จะเป็นสีชมพูมีสีเขียว สีม่วงอันใหญ่แล้วก็สีส้มแล้วก็สีฟ้านะคะ คือประเด็นคือเฟยไม่รู้วิธีทำนะคะว่ามันทำยังไงก็เดี๋ยวจะศึกษาจากข้างหลังแล้วกันนะ แล้วดู อย่างแรก อ๋อทุกคนอย่างแรกคืออันนี้รอยฉีกมันอาจจะเห็นแค่ครึ่งเดียวเขาบอกว่าให้ตัดตรงนี้ออกมาก่อนรอยที่เขาให้ไว้นะคะเดี๋ยวผมจะตัดก่อน นี่นะคะรอยตรงนี้ที่เขาให้มา โอเคนี่นะคะอย่างต่อไปนะคะสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ ต้องเทน้ำแล้วก็ใส่สีชมพูคือเราจะต้องเทน้ำตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่สีชมพูเข้าไปนะคะ แล้วก็เอาไว้ใส่ในแม่พิมพ์ได้นะคะ คือเฟยไม่ได้เตรียมอุปกรณ์อะไรมาเลยนะคะทุกคนก็เดี๋ยว ฮะทำไมเขาให้อันนี้มาด้วย มันมีอันนี้ด้วยเหรอ อ๋อใช่เขาให้เจ้าตัวนี้มาด้วยนะคะเป็นช้อนจิ๋วสีฟ้านะเอาไว้น่าจะเอาไว้แงะเยลลี่ออกนะคะทุกคนไปเดี๋ยว
เอาไว้คนเปล่า
น่าจะใช่ค่ะทุกคนเอาไว้คนแล้วก็เอาไว้แงะออกโอ้ว้าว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  อย่างแรกคือเฟรมเนี่ยต้องไปเตรียมน้ำมาก่อนเนาะแล้วก็ใส่สีชมพูลงไปนะคะก็คือแบบเขาจริงๆเราไม่ต้องทำตามเขาตลอดก็ได้เพราะว่าเขาบอกว่าให้ ทำแต่ละสีนะคะพอเสร็จแล้วก็ไปใส่ในแม่พิมพ์ตามใจชอบได้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวเฟรมขอเนี่ยไปเตรียมน้ำก่อนเพราะเฟรมไม่ได้เตรียมมานะคะ ตอนนี้นะคะเฟรมก็ได้ไปเตรียมอุปกรณ์มาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็หลังซองนะคะเฟรมก็ได้ไปศึกษามาแล้วว่ามันต้องทำยังไงนะคะเดี๋ยวเฟรมจะมาอธิบายให้ฟังก่อนเนาะอย่างแรกก็คือทุกคนจะมี น้ำสีนี้นะคะแล้วเขาก็จะมีให้3ช่องก็ให้ใส่น้ำไปนะคะเอากะระยะเอาแล้วกันเนาะแล้วพอเสร็จแล้วก็ใส่สีลงไปใช่ไหมพอเสร็จแล้วก็เอาใส่แม่พิมพ์นะคะที่เขาไว้ให้แบบนี้เลย อันนี้พอใส่เสร็จแล้วนะคะก็ให้ทุกคนเนี่ยเอาน้ำเนี่ยมาใส่เฟรมว่าน่าจะตามรอยตรงนี้นะทุกคนเห็นรอยไหมมันมีรอยอยู่นะคะเอาน้ำมาใส่ตามรอยตรงนี้แล้วก็เอาสีม่วง กับสีส้มนะคะใส่ลงไปแล้วพอเสร็จแล้วก็แงะเจลลี่นะคะที่เราใส่ไว้อะแงะออกมาแล้วก็มาจุ่มในนี้นะคะแล้วพอเสร็จแล้วเราก็กินได้นะคะใช่ไหม ใช่แหละนะคะทุกคน เราสามารถกินได้ไหมเนี่ยทุกคน ได้ไหม เดี๋ยว ได้แล้วกินได้กินได้ ไม่แน่ใจนะคะโอเคก็ คือถ้าเฟมทำผิดตรงไหนเฟมต้องขอโทษทุกคนด้วยเพราะว่าเฟมอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะคะแล้วก็คือทั้งซองเนี่ยเขาไม่มีภาษาไทยเลยนะคะมีแต่ภาษาญี่ปุ่นซึ่งเฟมก็พยายามเดาเอานะคะทุกคนว่าเขาน่าจะต้องใส่ซองอันนี้ลงไปโอเคมา เรามาทำกันเลยอย่างแรก เราจะต้องใส่น้ำเข้าไป ตอนนี้นะคะเฟมก็ได้ใส่น้ำลงไปในแม่พิมพ์ที่เขาบอกแล้วเนาะก็ประมาณนี้นะคะแล้วก็ใส่ตัวนี้แล้วด้วยแล้วต่อไปนะคะเราก็จะต้องเทอันนี้ลงไปนะคะอันนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนี้ไว้ขั้นตอนหลังนะคะ อันนี้เราต้องฉีกอันนี้ออกก่อน
อันนั้นไม่ใช่เหรอ
ใช่ไงคะทุกคนเราต้องใส่
สองซองใหญ่อะ
ของซองใหญ่ต้องใส่ในนี้โอเคค่ะ ต้อง ใส่หมดเลยหรือเปล่าเนี่ย ใส่เดี๋ยวเฟนจะลองใส่หมดเลยนะคะทุกคน
อืม
ว้าว กลิ่นเหมือนแอปเปิ้ลเขียวอะค่ะ เดี๋ยวเสร็จแล้วนะคะเฟรมก็จะต้องคนเนาะ เหมือนมันเป็นแบบอาหารเด็กอะทุกคนอาหาร คือเฟรมเคยเห็นอาหารแบบนี้อยู่ค่ะมันเป็นอาหารเด็กที่มันเหลวๆอะแล้วก็คือแบบใส่ซองแล้วพอบีบก็กินได้เลยอะนะคะ โอเคนะคะทุกคน <laughs> คือไฟดับนะคะทุกคนไม่เป็นไรถึงแม้ไฟดับแล้วก็ยังถ่ายต่อได้นะคะ ทุกคนน่าจะเห็นหน้าเฟรมอยู่นะคะเดี๋ยวถ้าไม่เห็นเฟรมจะเพิ่มแสงให้มันสว่างขึ้นแล้วกันเนาะ มันก็จะได้เป็น3สีแบบนี้นะคะทุกคนเฟรมไม่กล้าขยับเอาแบบเดิมดีกว่า ต่อไปนะคะเราก็จะต้องเอาใส่แม่พิมพ์เนาะอุ้ยแต่เฟรมว่าเฟรมแกะ2อันนี้ใส่ในนี้เลยดีกว่านะคะทุกคน หรือว่ามันต้องแบบกะเวลาอะไรแบบนี้หรือเปล่า เดี๋ยวเฟรมรู้แล้วเดี๋ยวเฟรมเนี่ยจะใช้ช้อนนะคะเราเทใส่แม่พิมพ์ก่อนเนาะแล้วค่อยผสมสี นี่สีฟ้า
2,000 years later.
ตอนนี้นะคะคือเฟรมเนี่ยได้ทำให้มันเต็มแม่พิมพ์หมดแล้วเนาะซึ่งคือเฟรมเพิ่งรู้นะว่าเราจะต้องรีบทำเร็วๆนะคะไม่งั้นมันก็จะกลายเป็นเจลลี่แบบนี้นะคะนี่ดูเป็นเจลลี่แล้วแหละเนี่ยเอาเงี้ยออกมาได้เลยนะคะแล้วเฟรมเนี่ยก็ได้เอาใส่แม่พิมพ์เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็อย่างต่อไปนะคะเฟรมก็ต้องอันนี้คือเฟรมผสมน้ำแล้วนะเอาสีม่วงกับสีส้มนะคะมาผสมน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็เสร็จแล้วเราก็จะต้องแงะเจ้าตัวนี้ออกนะคะแล้วก็ไปใส่ในน้ำเนาะ ทุกคนอุ้ยแต่เฟรมงงมากเลยว่าเขาจะมีอันนี้ไว้เพื่ออะไร เอาจะเอาไว้แบบตวงน้ำเลยหรือเปล่านะคะแต่ว่าเฟรมไม่ใช้เนาะมาเดี๋ยวเราจะลองอันแรกกันเลยว่าจะเอาไหนก่อน เอาอันนี้แล้วกันนะคะทุกคน ว้าวได้แล้ว นี่ได้แบบนี้นะคะ นี่แล้วก็จุ่มน้ำเลย นะคะแล้วก็ทำมันต่อไปนะเอาอันนี้แล้วกัน มันยังไม่ได้อะ ไม่เอาดีกว่า มันยังไม่ได้อะ มันได้แค่อันเดียวอะทุกคนอันนี้กี้มันได้แต่อันนี้ยังไม่ได้ เอ้ย โอเค ได้2อันแล้วนะคะ แล้วไงต่อกินเลยนะคะ
กินเลย
แน่นอนมันกินได้ใช่ไหมคะมันกินได้หรือเปล่าคะ
จิ้มดูก่อน จิ้มดูก่อน
โอเคโอเคเดี๋ยวขอลองนิดนึง
ชิมน้ำไปก่อนได้ลูก
น้ำอันนี้นะ
เออจิ้มแค่น้ำมันอะเป็นไง
ได้กินได้กินได้
คนๆกันให้มัน
มันเฮลซ์บลูบอยอะ
เออคนให้มันเข้ากันก่อน อ่ะกินโชว์
มา อันนี้ฟิวจะกินอันเล็กก่อนนะคะ คือแบบเขาอุตส่าห์ทำรูปมาให้ใช่ไหมแต่พอได้คือแบบมันเป็นรูปอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันวงกลมทุกอันเลย กินได้นะคะโอเค
ได้ปะ กินได้อ่ะ
อร่อยอร่อย กินได้กินได้ ทำกินนะเมื่อกี้ไปเป็นสี นี้ สีเขียวนะคะโอเค มันรสชาติ มันก็เหมือนปีโป้ค่ะทุกคนแต่ว่ารสชาติมันอ่อนกว่าปีโป้อะแล้วอันนี้เป็นรสชาติอันนี้มันเป็นรสชาติ แอปเปิลนะคะแอปเปิลเขียวเดี๋ยวเฟนจะลองกินสีชมพูดูเนาะ ก็สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเฟนจะลองชิมอีกอันหนึ่งก็เป็นสีฟ้า สีฟ้าอร่อยเหมือนเฮลบูบอยอะแต่ว่ารสชาติมันแบบจืดมากเลยแบบจืดนะคะ แต่เฟรมคือเฟรมสงสัยอยู่อย่างหนึ่งว่าทำไมเขาต้องเอามาแช่ในนี้ด้วยนะคะทั้งที่แบบมันเป็นเยลลี่มันก็กินได้อยู่แล้วทำไมต้องเอามาแช่ในนี้ด้วย
ขนมไหมเหมือนขนมหวานป่ะ
เฟรมก็เลยอยากจะลองในนี้นะคะทุกคนลองชิมในนี้ดูว่ามันจะกินได้หรือเปล่า ว่ามันจะแตกต่างกันหรือเปล่า มันก็ไม่แตกต่างกันเลยนะ รสชาติในนี้มันไม่ค่อยอร่อยอ่ะ มันไม่ค่อยอร่อยเท่าอันเนี้ยไม่รู้สิฟิล์มน่าจะคิดไปเองหรือเปล่าเฟย์จะลองกินอีกอันนึง มันก็เหมือนกันอะ เหมือนกันนะทุกคนคือเฟย์ไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องแช่ด้วยแต่มันก็เหมือนกันนะคะ อ๋อแต่ว่า อันนี้จะมีความแข็งกว่าเหมือนเป็นแบบปีโป้แข็งๆแบบนี้แต่ว่าอันนี้มันจะแบบเหมือนปีโป้ที่มันถูกบดแล้วอ่ะมันจะนิ่มๆนะคะทุกคนก็สำหรับใครนะคะที่อยากจะซื้อขนมพวกนี้นะคะก็สามารถไปซื้อได้จากเซ็นทรัลบีชนะคะเฟมไม่รู้ชื่อร้านของเขานะคะแต่ว่าอยู่ด้านซ้ายมือของ MK นะคะเดินไปเรื่อยๆก็จะเจอเนาะเป็นร้านที่เขาจะขายเป็นพวกของญี่ปุ่นนะคะ คือจริงๆอะเฟมเห็นมันมีเยอะกว่านี้เนาะแต่ว่าเฟมไม่กล้าซื้อมาเพราะว่าราคาค่อนข้างแพงนะคะเฟมก็เลยซื้อมารีวิวอันเดียวนะคะแล้วถ้าคลิปเนี้ยมีคนชอบเยอะนะคะมีคนดูเยอะเดี๋ยวเฟมจะลองไปหาซื้อแล้วก็มารีวิวอีกนะคะใครที่อยากจะให้เฟมรีวิวอะไรนะคะก็คอมเมนต์มาด้านล่างได้นะคะเพราะว่าเฟมก็ไปตอบทุกคอมเมนต์แหละจริงๆอะเฟมเห็นทุกคอมเมนต์นะคะแต่บางคอมเมนต์เฟมก็อาจไม่ได้ตอบนะคะทุกคนก็ สำหรับวันนี้ค่ะก็ต้องขอลาไปก่อนอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะบ๊ายบาย